สวัสดีครับมาร้านไทยพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ เลาะร้านไทยแหละพี่น้องเดี๋ยว จะไทย ไปเบิ่งครับพี่น้อง ทางร้านไทยเป็นยังไงมีหยังขายแน่เนาะพี่น้องเนาะ ไปชมกันเลยครับ มากันเลยครับมานี่ มาทางร้านไทยพี่น้อง ไปชมกัน ว่าบรรยากาศโอ้ฝนลิ้นละฝนตกเล่นนะพี่น้องฮะ พี่เราไปพุ่นก็ได้ ร้านย้ายพุ่นก็ได้ นี่ครับตึกไอ้ ห้างต่อพี่น้องเบิ่ง นี่ครับสิงคโปร์ผู้ใดมาก็จะฮู้ดีเนาะพี่น้องเนาะ ห้างต่อเออ เอิ้นแต่ตึกไอ้คอนคอร์ด ครับ ร้านไทยเพิ่นบ่เปิดบ่มื้อนี้เพิ่นไปไสเนาะนี่เนาะ ว่าจะมาถ่าย ทางร้านค้าเพิ่นเนี่ย กับร้านไทยครับ ร้านเจ๊ตุ๊กตาว่าซั่นให้ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เอาครับแถวนี้มีแต่ร้านไทยใหญ่ออกมาจากโกเด้นหมดเลยพี่น้อง น้ำตึกแถวนี้ ชมบรรยากาศ เข้าไปนี่จังหัน เอาชมไปน้ำกันพี่น้อง ก็ร้านไทยไปแล้วพี่น้อง ร้านไทยใหญ่มากเลยก็ร้านไทยครับ ชมบรรยากาศไปน้ำกันครับ ซ้ำห่างเลยนะ มีร้านส่งเงิน ถ้าจะบ่ไทยไกลเพิ่นเนาะพี่น้อง บรรยากาศ นี่ครับ ร้านไทย เลทเงินครับ มีแต่ร้านไทยเลยพี่น้องใหญ่มาร้านเสื้อผ้า ไปอยากมากมาเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวข้างตึกคอนคอร์ดนี่แหละ ตึกข้างต่อที่เขาเอื้อนกัน บรรยากาศ ร้านส่งเงินก็อยู่นี่ครับนี่ นายงวนบริการโอนเงินครับนี่ มาได้ครับ ข้างล่างมันก็จะเป็นเนี่ย คลินิก ลงบันไดเลื่อนไปนี่นะพี่น้อง ว่าจะมาไทยอันร้านไทยกับคนขาย ปลาร้าขายเนี่ย บรรยากาศ แต่ร้านไทยเบิดละนี่ เขาย้ายมาออกจากโกลเด้นเนาะพี่น้องโกลเด้นเขาทุบนะ คนก็เลยย้ายมาหลาย หาเพิ่นส่งเงินอยู่พี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มภูพานเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณครับ